กันเด้อ มาดูงานกับแดดดี้เนาะ
Do you know what's worth double that?
แดดดี้กับ
Haircut.
เพื่อนเขา
The Roblox haircut. Yeah, I showed you.
รถเยอะมากเนาะ บรรยากาศในเมืองสิประมาณนี้ เฮาบ่เข้ามาจักเทื่อเนาะแถวนี้เนาะ เขาบอกว่าเป็นรวยเด้ โอ้ โทรศัพท์ฉันคือมืดบัดนี้
Yeah, that smells stinky.
That smells stinky.
I want YouTube.
New Toyota Prado บรรยากาศประมาณนี้เนาะจ้ะเนาะ มาสู่มา รถไป
No, it's not.
ในเมืองกำลังพูดคุยกันเนาะ จะคุยกันกับเพื่อนของเขา
Look, jump walk. No, look. It says that. So look, it's the chair. Flying chair.
ฮ้อนมื้อนี้ ร้อนมากเนาะ ที่เมลเบิร์น
It says jump walk.
บ่รู้ว่าน่าจะเป็นอาทิตย์สุดท้ายที่ฮ้อนหรือเปล่า
You should ask
แล้วก็สิค่อยหนาวไปเรื่อยๆ เนาะจ้ะเนาะ จะเข้าหน้าหนาวแล้วเด้ Autumn บ่เขาเอิ้นตอนนี้
Stop
ไปทางยุโรปเพิ่นก็สิเข้าสู่หน้าร้อนเนาะ และนี่สิหนาวแล้ว หลังจากร้อนมานานเนาะ เทื่อหนึ่งก็พฤศจิ แถวๆ ปลายปีพุ้นน่ะเนาะ ก็จะเข้าสู่หน้าร้อนอีกเนาะ เมืองเมลเบิร์น เอ้า ว่ารถหลายหลาย มีฮอดแทรม
If you see mango or dragon
ฮอดแทรม
Mom,
เอ้า
Look at the back of here.
Yes.
Look.
Where?
Look at the back.
What is it? What are you doing, girl? เออ ช่วงนี้ใบไม้ก็เปลี่ยนสีเป็นสีแดงสีหยังแล้วเด้อ ใช่ล่ะ
Look.
Those are weird.
Mom.
ว้า
Look at the back.
เออ โอ้ย กล้องก็แหงนขึ้นทางฟ้า ชมกันไปเนาะ รถวิ่งไปวิ่งมา ช่วงนี้ปิดเทอม เด็กน้อย เด็กน้อยอยู่บ้านเนาะ อาทิตย์สุดท้ายแล้วช่วงนี้ ก็จะเข้าสู่บรรยากาศเปิดเทอมคือเก่าเนาะ คุณแม่ก็จะเงียบเหงาเนาะ ช่วงนี้ก็จะเป็นแบบวุ่นวายไพร่ฝูงเนาะ หอบหุบกันไปไสก็ดีเนาะ ชม
And I said stop it now because I didn't want to be the same. You wanna hear me?
รถก็แล่นตาม อู้ย ผู้ใดเอารถฉันมาลักขับบัดนี้ พู้น ไปแล้ว ผู้ใดเอารถฉันมาลักขับ <laughs> ใช่
And we don't have to say.
เอิ้นอิหยัง มีแต่รถคันสวยๆ เนาะในเมืองนี้ ที่ขับประมาณนี้ แถวนี้ก็จะมีแต่รถคันเล็กๆ ออกปอก เอ้า ออกปอกแอกแป๊ก
I want my internet.
No internet ค่ะ โทรศัพท์ก็คือจะมันจอมืดดู เขาอันอัปเดตใหม่บ่ คือแนวใด ถ่ายรูปอยู่ คลิปอยู่กับหน้า